เป็นอีกครั้งที่ข้า ได้สูญเสียหัวใจไป เจ็บเหลือเกิน ราวกับผิวหนังของข้า กำลังมอดไหม้ นี่ข้ากำลัง กลายเป็นขี้เถ้าแล้วสินะ
พี่หมายความว่าพี่อยากได้หัวใจงั้นเหรอ ไม่รู้ว่าพี่เคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้ไหม มีตุ๊กตาทหารตัวหนึ่ง ความปรารถนาของมันคือการได้อยู่เคียงข้างตุ๊กตาเต้นระบำตัวหนึ่งตลอดไป แต่ว่ามันไม่มีหัวใจ และไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมาได้ อยู่มาวันหนึ่งเจ้าของไม่ต้องการมันอีกต่อไป ก็เลยโยนมันเข้าไปในเตาไฟอย่างไม่ใยดี แต่แม้ในตอนที่กำลังมอดไหม้ มันก็ไม่ละสายตาไปจากตุ๊กตาเต้นระบำตัวนั้นเลย วันต่อมามีคนค้นพบหัวใจดวงเล็กๆหลงเหลืออยู่ในขี้เถ้าของเตาไฟ
แต่ว่าสิ่งนั้น เป็นแค่เถ้าถ่านที่รูปร่างคล้ายหัวใจ ไม่ใช่ของจริง
แต่เป็นไปได้ไหมที่หัวใจจะกำเนิดเกิดขึ้นจากกองขี้เถ้านั่น
กล้าดียังไงมาตายไปถึงแบบนี้ กล้าทรยศสัญญาที่ให้กับข้าไว้ได้ยังไง น่าขันซะจริง ในกองเถ้าพวกนั้น ไม่มีอะไรหลงเหลือแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ถ้าหากข้า ได้มอดไหม้ ไปในกองไฟนั้นด้วยก็คงดี ไม่สิ ความจริงแล้ว ข้าไม่เคยอยากมีตัวตนบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ ไม่เคยอยากมีตัวตนบนโลกใบนี้งั้นเหรอ นั่นสินะความปรารถนาของเจ้า